ไปทางหน้าไหม
ถ้าอยู่ที่สุดท้ายเอาโทรศัพท์
เรื่องเดียว เอาก็รูปเพื่อน รูปไปเรื่อยๆก็ดังเอง
อันนี้ตำหนักใหม่เหรอ เพิ่นบอกว่าทางไปตำหนักใหม่
เออมันดี เด็ก คอยลูบไปเรื่อยๆเลยเนาะอันนี้ยังดังเห็นปะ จังหวะเสียดสีของ ข้องอ่าจะดัง แล้วแต่สิดังค่อยดังหลายดังแห้ง ลองดู
แม่ ท่านไปตำหนักใหม่ปะ
ไปแม่ไปไป
บ่ไปบ่
ไปไปไปเด้ ไปเลยลูก
นี่ก็ย่างไปตัว
ป้าฝอดปะ
ไปปลอดภัยเย็น
ย่างไปโลด
ให้มันลูบท้องก่อนมันอยากลูบท้อง
เดี๋ยวเอาลูกก่อน ตามเซียมซี่ใช่ไหมเอาโทรศัพท์แม่บ่
อืมนั่งไปหันไปเดี๋ยวก็ลืม
อุ้ยพากันว่างสวด
บ่ดังเลยลูกเลยก็บ่ดัง
แต่โทรหาได้บ่เนาะอยู่ไสเนาะว่าซั่น
แต่ว่าโทรศัพท์บ่เปิดเสียง
แค่นั้นสิไหม เก็บอุ่งมือให้มันหน่อย
เต็มมือ
เออมันเต็มมือ เออ สองมือเลย
หัวกัน
อยู่ไปเรื่อยๆ
วางมือลง วางมือลงปุ๊บบ่ดัง
เออ
บ่ทันได้เฮ็ดหยัง
เฮ็ดไปจักสองนาทีบ่ดังก็แสดงว่าอันนั้น
บ่ดังก็คือบ่ดังอะลูก
เออบ่ดังคือบ่ดัง บ่คือดอก
ป้าฝอดไปถ่ายรูปนิ่งแล้ว
พุ่น ถ่ายรูปแล้วตำหนัก
แล้วค่อยกลับมาใช้
เออ งามงามเดี๋ยวฝุ่นตรงไปเลยอ่าทางในงามอยู่ดิ เอา ตัวใดละบัดนี้ เรียกหยังละบัด มีบ่ บ่มีก็เอาไม้ท่อนตัว
สองศูนย์
โอ้สองศูนย์เลยบ่โอ้ไม่สองศูนย์
เออ
ตำหนักใหม่ โอ้แดด แดดแจ้กะ มากราบศาลหลักเมืองปู่อือลือนะครับ ไปเกาะกลางน้ำมาแล้วนะพี่น้องเนาะ โอ้ รูปปู่ดำครับ ปู่ดำแสน
ไม่เป็นแบดเบิร์ดบ่ แบดเบิร์ดบ่
ทางเขานะครับนะ โอ้น้ำคืองามดีเลยวะ
โน่น้ำงามงาม
สีใสสีฟ้า
เหรอ
น้ำรอบ เนาะเพิ่นสั่งน้ำรอบเลย
กราบรถสิถ่ายให้
มา เลย คาถาเพิ่น ลงไปกราบแม่ขอพรปู่ ให้สำเร็จเด้อปู่เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังก็ให้สำเร็จสำเร็จ <coughs> กราบ กราบปู่ไปก่อน เรียนก็เก่งๆเฮ็ดหยังสำเร็จขอโชคลาภ เออขอให้พ่อคุ้มครองให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรง คิดสิ่งใดก็ให้สมมาตรปรารถนา ทองสามจบหรือจบหนึ่งก็ได้เจ็ดจบเก้าจบท่องไปเลยคาถากัน ร้อนร้อนร้อนเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยครับ โอ้มคลิปนี้สวัสดีกันเด้อคลิปหน้าจังพอกันใหม่เนาะครับตัวเด็ดตัวดีเนาะจับ เสี่ยมซี่ก็ได้อยู่สองศูนย์นะครับ อ่า อยู่ศาลหลัก ปู่อือลือเนาะ อ่าชอบเอาเด้อพี่น้อง ไม่ชอบกับพานนะพี่น้องเนาะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อน ก็อย่าลืมเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะพี่น้องนะ